อ่ะสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำร่างเมกากัน ซึ่งร่างเมกาตัวนี้ครับ เป็นร่างเมกาตัวสุดท้ายนะครับของ ไอ ดี นี้เลย ก็คือผมทำครบทุกตัวแล้ว ผมเหลือตัวนี้ตัวสุดท้าย ก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต้องใช้ของอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วไปโปเกมอนมันหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวไปตามได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะฮะ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะก็ไปลุยกันนะฮะ ตัวเกมเนี่ยดาวน์โหลดได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP นะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลย มีทั้ง สอง ระบบ Android iOS นะฮะ ภาษาไทยด้วย มีโค้ดแจกด้วยนะฮะ ไอ ดี ใหม่แจก หมื่นหนึ่ง ทำกิจกรรมหน้าเพจแจกอีก ห้าพัน กดโค้ดแจกอีก พันหนึ่ง เป็น หมื่นหกพัน นะ แล้วก็ไกด์การเล่นนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถไปดูในวิดีโอใต้คลิปก็ได้นะฮะ วิธีการหาเพชร ห้าแสน ในวันแรก วิธีการหาโปเกมอน S Plus หก ตัวในวันแรกมีครบทุกอย่างไปดูได้เลย tier ลง tier list มีหมดนะฮะ การจัดทีมยังไง อาวุธแต่ละอาวุธใช้อะไรบ้าง มีทุกอย่างนะครับ ไปดูได้ใน playlist ของ Pokemon PVP นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำร่างเมกากัน ซึ่ง เมกาตัวสุดท้ายที่เราจะทำกันนะฮะ คือวันก่อนผมทำ มิว ทู เอ็กซ์ ไป ก็คือทำไปหมดแล้วเนาะ นี่ตัว S Plus อีกหนึ่งตัว คืออ่าเมกาที่ผมพูดถึงก็คือ S Plus ขึ้นไปนะครับ ถึง เอ็น เอส นะตัวที่เป็น S เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงนะ ผมไม่ได้ใช้ แต่ว่านี่ครับ อีกหนึ่งตัว อ่า S Plus เนี่ยจะมี สอง ตัวนะครับ จะมี เมกาบาชาโมนะฮะ ซึ่งผมทำไปแล้ว ตัวนี้กับตัวเกงโคกะนะฮะ ซึ่งโอเคเราจะต้องมีเกงโคกะ สิบสอง ดาวอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกหินดาวมรกตเศษตัว Pokemon PVP แล้วก็เศษพวกเคโรมัตสึ แล้วก็หินตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาย่อยเอาที่หลังนะฮะ อ่ะ ก็ตัวเกงโคกะเนี่ยเราไม่เรามีป่ะ เหมือนเราจะมีอยู่นะอ่ะผมผมจะมีเกงโคกะอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนร่างเล่นดีกว่า ไหนไหนไหนอ่า อยู่นี่นะเจอแล้วนะครับ อ่ะ มาเปลี่ยนร่างกัน ไม่ใช่ นี่ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ดันเลย ไม่ไม่ได้ถ่ายโอนอะไรนะครับ แค่อัปเกรดเฉยๆ ก็เดี๋ยวเงื่อนไขการ evolution ก็คือต้องทำสีก่อนนะครับ อ่ะ จัดไปสีส้มครั้งเดียวจบนะฮะ เปลี่ยนร่างได้เลย อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนร่างสองครับ เปลี่ยนเป็นฟอกเกอร์เดียนะครับ เป็นร่างสอง อ่า เปลี่ยนร่างเลยมาถึง งุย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 อ่า ผมจะบอกว่าเคโรมัตสึเนี่ย มันหาได้จากตรงอันนี้เลยนะครับ สายฟรีทำได้เลย วันแรก สิทธิ วี พี นะครับ มันจะอยู่ วี พี แรกๆเลยอะ แล้วผมก็จัดมา สามสิบ กว่าแล้วด้วย เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ วี พี สาม นะฮะเนี่ย เอาเศษไปเล่น ใช้เพจแค่นิดเดียวนะฮะ อ่ะต่อนะครับ ดำเนินการกันต่อไป เสร็จมาปุ๊บก็เปลี่ยนร่างต่อเลยครับเป็นเคนโคกะ อ่ะอันนี้คือร่าง S นะฮะ แต่ว่าแน่นอน เราจะทำเมกาเพื่อให้เป็น S plus ใช่ไหม วัตถุดิบที่มันจะต้องใช้ก็ก็มีอยู่นะฮะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนร่างให้ดู นี่อันนี้คือยังไม่สุดยอดนะได้แค่นี้แล้วก็กลับไปที่เมกาเลยนี่ ก็ต้องอัพดาวมันก่อนอะนะครับเราจะต้องอัพดาวมันอะก็วิธีอัพดาวก็อัพปกตินะครับแบบนี้ ผมอัพไปสิบสองดาวนะแล้วก็ใช้เศษเคโรมัสึนั่นแหละอัพ ผมมีเศษมาอีกสามร้อย อัพไปเลยอัพดาวไม่มีอะไรอัพดาวไปจะใช้ตัวหรือจะใช้เศษก็ได้ครับ สุดท้ายใช้เศษก็ต้องเอาตัวมาอัพอยู่ดี อ่ะอัพไปก่อนก็พยายามทำไม่ได้ครับทำไม่ครบ อันนี้เดี๋ยวกดมาเลย คือพวก Pokemon ระดับ S นะครับ เวลามันจะอัพลงอัพดาวมันใช้แค่ห้าสิบเศษเองไม่ได้เยอะ S พัทมันใช้แปดสิบ มันใช้เยอะกว่านะครับ หมดไหมถ้าหมดก็หมดเดี๋ยวใช้เศษไอ้นั่นช่วย คือขอให้ได้ตัวละครมาก่อนหนึ่งตัวไอ้พวกเศษอะมันไม่ได้ยากนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวละครเลยเศษสีเหลืองเนี่ยมันช่วยไม่ได้เลยนะ อ่ะมันจะใช้เศษอเนกประสงค์สีเหลืองนะครับแบบนี้อ่าโดยการรวมเป็นเงโคกะนะ อ่ะผมก็รวมเป็นตัวตัวออกมาต่อเหมือนเดิมหรือคุณจะใช้เป็นเมตามอนก็ได้นะครับ เมตามอนก็อัปเกรดได้เหมือนกัน โอเคป่ะ อ่าดาวสุดท้ายแล้วมา จบแค่นี้ง่ายๆ พอดีเป๊ะใช้แค่สองแล้วก็เศษเอง อ่ะก็ได้มาแล้วครับเกงโคกะ สิบสองดาว ต่อมาครับไปที่ อ่า Evolution ร่างเมกากันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องหา ต่อเลยคือ อ้าวเศษตัวนี้ไม่พอใช่ไหมอ่าเศษตรงนี้ไม่พอขาดอีกแปดเศษก็ใช้วิธีเมื่อสักครู่ครับ เราก็ใช้นะครับเศษที่เป็น เศษที่ทำดาวเนาะ ต้องการห้าสิบใช่ไหมเราก็เอาเนื้อมาแปลงเอาง่ายๆ เนี่ยแค่ร้อยกว่าแปลงไปแค่นี้ง่ายๆ หมดสัญญาไม่เอายังไม่ใช้ใจเย็นๆอ่ะเราไปเปลี่ยนเมกากันต่อ อ่ะได้ครบแล้วเนาะ ตัวนี้ก็อัดเข้ามาปึ้งเรียบร้อยต่อมาก็จะเป็นตัวหินตัวนี้ครับ keystone keystone ตรงนี้นะครับก็ ใช้ S พัทในการแลกเดี๋ยวเราใช้เศษไหม นี่ไง เนี่ยมันใช้ S พัทแลกได้เลยผมมีเยอะอะนะครับหรือคุณจะใช้เศษชิปธรรมดาก็ได้นะ เนี่ยพวกเศษตัวนี้ก็ได้นะได้หมดเลยนะ เนี่ยเศษพวกนี้ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็เอามาแปลงได้หมดแหละนะครับ เนี่ยได้หมดเลยทั้งพวกเศษพวกอะไรพวกนี้ เศษเล็กๆน้อยๆนะครับได้หมดเลยหรือจะเป็นตัว Pokemon เลยก็ได้ครับอย่างผมมีลูเกียซ้ำเยอะ ก็แลกได้ถึงร้อยอันอ่ะ ผมขาดอีกอันกี่อัน ผมขาดอีกประมาณแปดสิบอ่ะเราจะแลกให้ครบแปดสิบเลย ใช้ Pokemon นั่นแหละไวดี แลกไปเลย เหลือไว้อย่างละตัวพอ เพราะลูเกียผมก็มีแล้ว ก็อัพไปหมดละ อัดเข้าไปเลย มันแลกในวันละหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ คือแต่มันไม่ได้ร้อยชิ้นทุกคนนะ มันอยู่ที่ วี ไอ พี นะครับ อย่างผม วี ไอ พี มันเยอะก็เลย แลกได้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับ โฮโอเนี่ยมีเป็นไม่รู้กี่ตัว เห็นว่ามันจะมีเขียนบอกเลยว่าของจะหมดประมาณไหน เนี่ยเหลืออีกยี่สิบ ครบแล้วมั้ง อ่าเหลือครั้งหนึ่งพอดีเป๊ะเหลือเศษหนึ่งเถอะไม่ใช่ครั้งหนึ่ง อ่าแลกไปเถอะนะครับซีเรียสเลยผมไม่ซีเรียสเร็วเลย อ่ะสิทธิ์ในการแลกหมดพอดี ส่วนขวามือเนี่ยหนักใจนิดนึงนะฮะก็คือตรงนี้มันหนึ่งร้อยห้าสิบเลย ซึ่งผมมี แลกได้แค่ หนึ่งร้อยเนาะ เพราะนั้นอาจจะต้องไปซื้อแพ็คมานะครับแพ็คเมกา ไหนเนาะแพ็คเมกาเกงโคกะอยู่ไหนน่ะ มันอยู่เอสนี่ไงเกงโคกะ ได้สามสิบเนี่ยห้าสิบเนี่ยซื้อแค่พันเดียวเองนะฮะหนึ่งพัน coin จะได้ตรงนี้ห้าสิบที่เหลือผมจะใช้เศษแลกเอา จะได้ไม่ต้องเปลือง coin ไงเราใช้ coin แค่พันเดียว แล้วผมได้มาห้าสิบแล้วเนาะ พอได้มาห้าสิบปุ๊บก็กลับมาที่เมกาเหมือนเดิม อ่าได้มาแล้วห้าสิบเราขายอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมเพราะหนึ่งวันเนี่ยผมแลกได้ร้อยหนึ่งพอดีเห็นปะผมมันหนึ่งวันผมแลกหนึ่งร้อย ผมก็จะมาแลกต่อนะครับ อ่าเงื่อนไขในการแปลงเมกาลูนนะฮะก็คือจะต้องเป็น Pokemon ธาตุน้ำนะครับต้องธาตุเดียวกับเกงโคกะนะไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันจะเป็น keystone keystone เนี่ยจะวิ่งตามธาตุ โอเคไหม วิ่งตามธาตุเนาะ แต่ตัวเมกาลูนนะฮะจะเป็นตามธาตุนะครับ S พัดกับธาตุนะ จำไม่ดี อ่ะอัดเข้าไป เลยไคโอก้าผมมีเป็นตับอะเพราะว่าเวลาเราเปิดกล่องแดงเนาะกล่องที่มันแถมมากับกิจกรรมต่างๆที่เป็นเปิดด้วย S พัดอะแม่ง drop ไคโอก้ากับกราดอนโคตรเยอะ เราก็เอามาใช้ดิครับรออะไรถูกไหม อย่ารออย่ารีรออย่ารอช้าจัดไปครับ ก็อย่าลืมร่วมสนุกนะฮะในส่วนของอ่ะตัวเกมเนี่ยมันเขามีโปร นะครับเติมคูณร้อยอยู่นะฮะเวลาเราเติมขั้นต่ำร้อยหนึ่งใช่ไหมเราก็จะได้ coin มา หนึ่งหมื่น เลยนะครับถือว่าคุ้มมากแล้วก็ จะได้กล่องเปิดสุ่มไอเทมอย่างละแปดกล่องนะครับเริ่มต้นนะยิ่งเติมมากยิ่งได้กล่องมากบางคนได้เป็นร้อยกล่องเลยถามว่ากล่องเนี่ยเปิดได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเคยเปิดได้เศษ Pokemon เทพสองเปิดได้ skin Pokemon สาม skin เทรนเนอร์ นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาวุธเทพอาวุธชมพูด้วยนะครับ ไม่ใช่อาวุธกิ๊กกอกนะ แปดกล่องเริ่มต้นเนี่ยสามารถเปิดได้สบายอ่ะเรียบร้อยนะครับผม ครบแล้วนะฮะ นี่ในการเปลี่ยนร่างแล้วก็ Evolution เนี่ยจะใช้ทอง หกสิบ ล้าน แล้วก็เงื่อนไขเลเวล เจ็ดสิบ จัดให้ครับ จบนะฮะ เก่งโคกะร่างเมกาเรียบร้อยนะฮะ มันจะมีดาวกระจายอยู่ทั้งหลัง เป็น signature ของเมกาจบแค่นี้เองง่ายๆ โอเคไหม ครบแล้วครับ Pokemon ร่างเมกา S พัทถึง เอส เอส ทุกตัวใน ไอ ดี เซิร์ฟสองผมมีครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็พยายามไล่ทำไปเรื่อยครับ จนมันครบสมบูรณ์ นี่แล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้ โคตรเท่เลย ผมบอกเลยว่าร่างแม่งเท่มากอะ เออ ตัวนี้เนาะ สกง skill อะไรก็ประมาณหนึ่งนะครับ อ่า อย่างเจ๋งเลย อ่า โอเค อาวุธสุด อาวุธพวกอาวุธก็เดี๋ยวเอาหาอะไรใส่ไปก่อน ผมยังมีอาวุธไม่ครบ เดี๋ยวใส่ให้มันเท่ๆไปก่อนนะ ตรงนี้ อ่า ใส่ ถ้าใส่ของมิวทูตัวเดียวคือพลังขึ้นมาเลยนะ สิบห้าล้าน <laughs> อ่า ใส่ไปตีเล่นๆเนี่ยปะ ไปครับไปดู damage ของร่างเมกาหน่อย นี่ ผมว่าหลายๆคนอ่ะชื่นชอบมันมากนะครับ มันเป็นตัวอวย คือในบรรดาพวกร่างเมกาพวก เอ็กซ์ วาย อ่ะ ตัวนี้มันเท่ดีฮะ ถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะเกงโคกะแม่งเท่ดี อ่ะ ลองดูครับ ดู skill สนุกๆครับ คร่าวๆ นี่คือการทำเมกาง่ายๆนะครับ สามารถหาได้จากของฟรีๆ ไม่จำเป็นจะต้องไปเติมเสมอไป แต่เมื่อกี้ผมต้องการให้มันจบภายในวันนี้ก็เลยไปกดเอา ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รีบ พรุ่งนี้คุณก็กดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยมันก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห โอ้โห damage ร้อยล้าน มัน damage ร้อยล้านเพราะว่าอาวุธไง ผมเอาอาวุธของมิวทูมาใส่ คือเกงโกกะมันเป็นสาย ดี พี เอส สายโจมตีอยู่แล้วไง เวลามันใส่อาวุธของ ดี พี เอส มิวทู Y เนี่ย แม่งก็โหด อันนี้คือให้ดู skill นะ skill ความแรงไม่ต้องไปดูมันหรอก เฮ้ย หายไปไหน โอ้ มีหายตัวด้วยนะ โคตรเท่ มาครับ ดาวกระจาย นี่คือท่าไม่ตายเขานะ โอ้โห อย่างเจ๋งอะ่ะ อือหือ โอ้โห เหลือกินครับ เหลือรับประทาน <laughs> สี่ร้อยล้าน เฮ้ย พันกว่าล้าน เมื่อกี้มองไม่ผิดนะ ประมาณพันกว่าล้านนะครับ โอ้โห อ่า โอเคนะครับ ก็คร่าวๆนะ ใครที่ชื่นชอบเกงโคกะก็มาทำเมกาด้วยนะ เพื่อความเก่งของมันเองนะ อ่า โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ยาวมาก ก็การทำเมกาง่ายๆ นี่คือตัวสุดท้ายของ ไอ ดี พอดีเป๊ะเลย ก็ครบจบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับ S Plus ถึง เอส เอส โอเคครับ ก่อนจะจากกัน รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ